นักแสดงเนี่ย
เพื่ออาจารย์ทำไมเขาถึงบัญญัติว่าเป็นการต้องธรณีสารหรือมันผิดธรรมชาติ
ทุกอย่างมันไม่เป็นไปโดยธรรมชาติ มันผิดธรรมชาตินะ
ครับ
อะไรที่ผิดธรรมชาติ แม้กระทั่งผสมโคผสมควายผสมม้าผสมช้างเนี่ยไอ้พวกผสมเทียมเนี่ย
ไอ้พวกผสมเทียมเพาะพันธุ์ปลาโดยผสมเทียมเนี่ย
ทั้งหมด แม้กระทั่งผสมไอ้มนุษย์เนี่ยไอ้อุ้มบุญอะไรต่ออะไรเนี่ยธรณีสารหมดเพราะมันไม่เป็นไปโดยธรรมชาติ
ครับ อ๋อ
สัตว์หรือมนุษย์จะเกิดได้มันจะต้องมีการผสมพันธุ์กันเองใช่ไหมล่ะโดยธรรมชาติอ่ะแต่อันนี้มันไม่มีการผสมพันธุ์
ครับ อันนี้เป็นคำโบราณนะครับ ไม่ใช่อาจารย์เพิ่งคิดขึ้นมาในยุคอาจารย์
ไม่ใช่
มีมาเป็นหลายร้อยปี
มนต์ธรณีสารเนี่ยถ้าไม่ปลายอยุธยาก็ต้นรัตนะ
ครับผม ครับผม
เอาเป็นว่าไม่ต่ำกว่า200 ปีก็แล้วกัน
ครับผม
นะสืบสานกันมาไม่ต่ำกว่า200 ปีนะแม้กระทั่งเวลาไปเผาศพไปงานศพอะไรต่ออะไรมา
ครับ ครับ
ก็ถือว่าต้องธรณีสารหมด ทีนี้ชาวบ้านในชนบทนะในชนบทเราจะเห็นเลย
ครับ